คุณสาธิดาปิ่นสินชัย ผู้บริหารศึกอัศวินดำค่ะ คุณสุทธิชัยบุญนาค ประธานกรรมการบริหารสถานีข่าว สปริงนิวส์ทีวีดิจิทัลช่อง สิบเก้า ค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญคุณพรประยูรอิสระศักดิ์ อิสระศักดิ์ ณ อยุธยา รองประธานกรรมการบริหารด้านกลยุทธ์และรายการสถานีข่าว สปริงนิวส์ทีวีดิจิทัลช่อง สิบเก้า ค่ะ
อ่าครบแล้วนะครับสำหรับผู้ที่จะมาร่วมแถลงข่าวกับเราในวันนี้ผมทั้งสองคนก็ขออนุญาตขึ้นบนเวทีด้วยนะครับผมเชิญครับ
ค่ะ
พร้อมกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอถามนะครับคุณสุทธิชัยก่อนเลยนะครับว่าทำไมนะครับ Spring News นะครับถึงเลือกที่จะนำศึกอัศวินดำนะครับมาถ่ายทอดสดออกอากาศทางช่อง Spring News ครับ
ครับก็ถือเป็นโอกาสดีมากๆนะครับ ที่สถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ซึ่งเราถือเป็น ยึดมั่นในความเป็น สถานีข่าวนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย มวยกีฬามวยเนี่ยเป็นกีฬาที่คนไทย ทั้งประเทศนะครับ คือกีฬามวยเป็นกีฬาที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ย มีความสนใจอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็บรรจุรายการศึกอัศวินดำเนี่ย เข้ามาที่สปริงนิว การที่ เลือก นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ ทางศึกอัศวินดำนะครับพลตำรวจตรีเสวต ปิ่นสินชัย ก็ได้มาพบปะพูดคุยกัน แล้วก็เออมาตกลงกันว่าเรามาร่วมกัน จัดมวยดีๆขึ้นมา อีกสักหนึ่งรายการสำหรับในประเทศไทยนี้นะครับ ซึ่ง ในอดีต แล้วก็ใช้เวลายาวนานมานะครับ ที่ศึกอัศวินดำได้สร้างชื่อเสียง จัดมวยเด็ดๆ มวยดีๆ มวยดูและสนุก แล้วก็ที่สำคัญคือมีความน่าเชื่อถือได้นะครับ มาร่วมกับสถานีโทรทัศน์สปริงนิว นะครับ ก็หวังมากๆเลยว่าเป็นรายการมวยที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ให้กับ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และอีกประการหนึ่งนะครับ ก็จะได้มีส่วนในการ ส่งเสริมอนุรักษ์ ศิลปะ แม่ไม้มวยไทยนะครับ ให้เป็นที่รู้จัก กระจายไปทั่วโลกนะครับ ถึงแม้จะเป็นส่วนเล็กๆ แต่เราก็ เป็นส่วนสำคัญที่มีความมุ่งมั่น ที่จะให้กีฬามวยไทยเนี่ย ได้กลับมา โด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทางศึกอัศวินดำนะครับ ที่มีชื่อเสียงทางด้านมวยนะครับ ได้มาร่วมกับเราครับ
ขอบคุณคุณสุทธิชัยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เรามาพูดคุยกับทางศึกอัศวินดำกันบ้างค่ะ เรียนถามค่ะ ท่านผู้การเสวกในทางกลับกันว่ามั่นใจในศักยภาพใดของ Spring News คะ จึงนำรายการศึกอัศวินดำซึ่งเป็นรายการแข่งขันมวยไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยมาออกอากาศที่ Spring News ค่ะ
ฮะก่อนอื่น ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณ ท่านสื่อมวลชน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็โดยเฉพาะคนในวงการมวย ผมไม่ได้ออกงานมานานแล้ว <laughs> ถูกหินทับอยู่ บางครั้งก็ จัดมวยแต่ละครั้งเนี่ย เป็นไปด้วยความยากลำบาก ในอดีตที่ผ่านมา บางทีเขาก็ให้สองชั่วโมง อยู่มาวันดีขึ้นดีให้เหลือชั่วโมงครึ่ง จากนั้นต่อมาให้เหลือชั่วโมงเดียว แถมให้ไปชนกับยักษ์ใหญ่ถูกยักษ์ทับตายคาเวที ท่านพอใจผูกใจ ปรบมือหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร ปรบมือครับ และโดยเฉพาะ ก่อนที่ผมจะมาเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมตัดสินใจ มาเป็นระยะเวลายาวนาน ก่อนจะย้ายบ้านที ก่อนจะย้ายที่ จัดมวยครั้ง ผมคิดมาหลายวัน ช่องเก้า เหมือนกับบ้านผม ผมอยู่มาสามสิบปี ท่านคิดดูท่านปลูกบ้านแล้วอยู่สามสิบปีการจะโยกย้าย สมมุติว่าจากฝั่งธนมาอยู่กรุงเทพท่านคิดหนักนะ ท่านคิดหนัก แต่ผมคิดได้ตอนไหนรู้ไหม จนมาเจอกับท่านประธาน แฟนเก่ากันรู้จักกันมานาน ตั้งแต่สมัยอยู่ท่านบริหารอยู่ที่ช่องเก้า ท่านบอกกับผมว่า พี่พี่มาเป็นที่ปรึกษาผมหน่อย มาดูเรื่องเอ๊ะทำไงอย่างไรเราจะปรับปรุงพัฒนา ช่องสปริงนิวให้เป็นช่องกีฬาให้มีกีฬามวยเป็นกีฬาหลักของ สปริงนิว แม่ฟังแล้วมันโดนใจ โดนใจอยู่ช่องเก้ามาตั้งนานไม่มีใครปรึกษาเลย หลังจากพูดคุยกันไประยะหนึ่ง สองสามเดือนต่อมา ท่านก็บอกว่า ท่านประธานบอกว่า พี่เวมาจัดที่นี่ดีกว่า ผมนึกในใจ อืมนะอย่านะฮะ นึกในใจ ทำไมชวนเราช้าชิบหายเลย เพราะเราช้า ผมก็ตัดสินใจทันที เพราะว่าอยู่ที่เก่าแล้วเราไม่สามารถบริหารงาน ให้เป็นไปตาม ความประสงค์ของแฟนมวยได้ของเราได้ ผมตัดสินใจ ย้ายแต่ผมขอขอข้อเดียว ว่า ถ้าจ้างผมเนี่ยผมไม่ไปนะ ผมอายุมากแล้ว แต่ถ้าหาร่วมทุนเนี่ยผมเอา ท่านบอกแม่ก็โดนใจเหมือนกันเลยจับมือกันร่วมทุนกัน มาสร้างศึกอัศวินดำ สปริงนิวครับ มันเป็นที่มา และผมขออีก คือขอเวลาคือ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา เป็นเวลาดีที่ไม่ ชนกับใคร เนี่ยมันเป็นที่มา และหลังหลังจากเราคุยได้กับทางผู้บริหารก็เป็นว่าโอเค และก่อนที่จะมาเนี่ยผมได้ปรึกษาผมไม่มั่นใจเหมือนกัน กลัวว่า ถ้าเรารับปากกับท่านประธานและผมทำไม่ได้ผมเสีย ผมเองก็เลยได้ปรึกษากับมิตรนคร และซึ่งเป็น อยู่ในทีมงานของท่านของเสนา มิตรนครบอกผมยินดีช่วยนี่ก็ปรบมือให้เสนาเสียโบ๊ทวิทยา แล้วก็ โอตือซึ่งอยู่ในทีมงานของกลุ่มพลังใหม่ปรบมือให้อีกท่านหนึ่งฮะ ซึ่งก็ยินดีที่จะมาช่วย ก็ถือโอกาสฝากมิตรไปด้วยฝากขอบใจ เสนาด้วยนะอันนี้ฝากขอบใจ หมายด้วย ก็ตรงนี้แหละครับ ผมขอยืนยันอย่างนี้ครับว่า ผมอายุ มากพอสมควรแล้ว ผมมาจับมือกับสปริงนิว ผมตั้งใจไว้เลย ผมตั้งใจว่าจะฝากอะไรไว้ให้กับวงการมวย จะหาของใหม่ๆมาจัด ให้ความสุขกับคนดูมวย ที่เขาเนี่ยมั่นใจว่าผมเนี่ยพอทำได้ ท่านคิดว่าผมทำได้ไหมเสียงปรบมือเท่านั้น ว่าจะยืนยันว่าผมทำได้ไหม ผมรับประกันท่านเลยนะ รับประกันกับพวกท่านได้เลยว่า ผมสู้เต็มที่ ถอดเกียร์ถอยหลังทิ้งไว้ เพราะผมต้องการทำเป็นมรดกบริษัทของผมเนี่ยผมจะมอบให้ลูกสาว เป็นผู้บริหารให้หมด ลิขสิทธิ์ กับทางทูก่อน ผมจะมอบให้เขาบริหารสวิส
สงสัยสงสัยต้องหา
โอเคนะฮะผมวันนี้ เซตแรกเนี่ยผมขอพูดแค่นี้ก่อนนะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณดรเสวกนะครับก็ขอเป็นตัวแทนบอกว่าบ้านใหม่หลังนี้ขอต้อนรับแล้วก็จะมาร่วมสร้างความยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับกลับมาที่ Spring News นะครับอีกครั้งนะครับถามเรียนถามคุณพรประยูรบ้างนะครับนั่งข้างๆผมเองนะครับสำหรับการเตรียมงานนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดสดแล้วก็ปรับโฉมนะครับศึกอัศวินดำนะครับคุณผู้ชมนะครับจะได้เห็นปรากฏการณ์ใหม่อะไรบ้างครับผม
ก็ทางอัศวินดำเตรียมไว้เต็มที่ ถอดเกียร์ถอยหลังทิ้งแล้ว ทาง Spring News ก็ทำเช่นกันครับ เราเตรียมตั้งแต่การเคลียร์พื้นที่ ทำพื้นที่ให้เหมาะสม ให้เชิญชวน พร้อมทั้งคนที่เข้าไปชม จะเป็นแขกคนไทย แขกต่างประเทศ เราตั้งใจขนาดนั้นนะครับ รวมทั้งสปอนเซอร์ทั้งหลายแหล่สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมณเวทีได้ นอกจากนั้นเนี่ยเราได้ทำ research เล็กๆนะครับทำวิจัยเล็กๆว่าคนดูเนี่ยอยากดูอะไรเวลาได้ดูถ่ายทอดมวย ชัดเจนครับ เขาอยากเห็นหมัดเท้าเข่าศอกชัดๆ เขาอยากเห็นตรงนี้ครับชัดๆ เราก็เลยเตรียมทีมและนัก production มุมกล้องทั้งหลายต้องตอบโจทย์นี้ครับ ต้องเห็นชัดเจน รวมถึงเนี่ยเราดึงเอาการดึงภาพช้า slow motion เข้ามาช่วย จะได้เห็นกันจะๆครับอีกครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยโดนกันแค่ไหน เต็มเต็มแค่ไหน รวมไปถึงยกสุดท้ายใช่ไหมครับพี่เวกที่มีความสำคัญมาก พลิกไม่พลิก ออกอาการหรือเก็บอาการ เราเตรียมมุมกล้องตรงนี้ไว้หมด อันนี้เราทำวิจัยมาและต้องการตอบโจทย์นี้ให้ได้ เราจะเป็นช่องช่องเดียวครับที่ตอบโจทย์ผู้ชมชัดเจนทั้งผู้ชมในเวทีและผู้ชมทางบ้าน นอกจากนั้นนะครับ ท้ายสุดช็อตสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือต้องถึงการชูมือฝ่ายชนะชัดเจน อันนี้เป็นกติกาของมวย ผมเรียนรู้จากท่านเสวกเหมือนกันว่าถ้าไม่ชูว่าฝ่ายใดชนะเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นภาพจบต้องเป็นเช่นนั้น แต่ทีนี้พอความเป็น Spring News ที่เราเข้าไปร่วมร่วมจัดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ถ่ายทอดสด พอร่วมจัดเราก็เลยมาคิดว่า ศึกอัศวินดำสปริงนิวส์เป็นกิจกรรมหนึ่งของช่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะได้จากนี้ต่อไปก็คือว่า หลังจากการประกบคู่มวยแล้วเนี่ย คอนเซปต์ของ Spring News อันหนึ่งก็คือว่าเราให้ข่าวจริง เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกทุกอย่าง เราก็จะทำเช่นกันครับ คู่มวยที่จะชกในวันอาทิตย์ เราจะมีข่าวติดตามความเคลื่อนไหวของเขา การใช้ชีวิตของนักมวยเหล่านั้น การฝึกซ้อมของเขา แนวทางในการต่อสู้ศึกในวันอาทิตย์จะมีอะไรบ้าง เราจะติดตามเหล่านี้มาออกในรายการที่เกี่ยวข้องและทุกช่วงข่าว โดยเฉพาะข่าวกีฬา คนนี้เป็นเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาอยู่ เพราะฉะนั้นเขาจะเก่งเรื่องมวยอีกด้วยจากนี้ไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่เราเตรียมไว้ทั้งหมด รวมกระทั่งถึงเช้าวันก่อนชกการชั่งน้ำหนัก ท่านสุเวกบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก เรามีรายงานสดการชั่งน้ำหนักตั้งแต่เช้าให้ชัดเจน จนกระทั่งถึงขึ้นเวทีชก อันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดสำหรับการทำให้ศึกอัศวินดำสปริงนิวส์เนี่ยมีความชัดเจนกับผู้ชมมากเท่าที่จะทำได้ ไม่มีเกียร์ถอยหลังเช่นเดียวกันครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์เต้ยนะคะ หรือว่าคุณพรประยูรค่ะ ฟังดูแล้วน่าสนุกนะคะ ติดตามทุกเคลื่อนไหว
ฟันยางกระเด็นออกจากปากเนี่ยมาหาดูได้ที่ช่องเรานะ